สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภออุบลรัตน์ขอเชิญทุกท่านเยี่ยมชมกิจกรรมการขับเคลื่อนปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามโครงการในการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารรอบที่2นะคะ โดยการเยี่ยมชมการดำเนินงานของวัดอุตสาหะตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเชิญชมได้เลยค่ะ
ก็ในส่วนของวัดนะครับนะฮะเกี่ยวกับการดำเนินรณรงค์ให้คนปลูกผัก สวนครัวเราวัดเฮาสิเฮ็ดเป็นตัวอย่าง นะฮะแต่ก่อนนี้เฮาเฮ็ดเป็นหนานนะเฮ็ดเป็นหนานใหญ่แล้วก็ ผลสรุปก็คือมาสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายบัดนี้เฮาเลยว่าสิเฮ็ดจั่งใดปุ๊บเนี่ยเฮาจังสิขยายผลไปหาชุมชนได้เฮาก็เลยว่าปุ๊บเนี่ย ผักสวนครัวที่ทุกคนมีอยู่มีกินได้คืออย่างเช่น ผักไส้ใหญ่นะครับแล้วก็มะละกอแล้วก็ผักบุ้งพริกอย่างเสียนะครับซึ่งเฮา ใส่น้ำที่ จากการล้างภาชนะแล้วก็น้ำที่เฮาอาบนะครับลงมาในพื้นที่เป็นหยังเฮาจึงเลือกแบบนี้เพราะว่า ทุกเฮือนเนี่ยมันจะมีห้องน้ำแล้วก็มีน้ำเสียลงมาซึ่งน้ำเสียเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยพืชผักส่วนนี้เขาสิมัก เมื่อเฮามาบริโภคแล้วมันจะเป็นผักที่ปลอดสารพิษซึ่งเฮาบ่ได้ต้องได้ ลักษณะคือบ่ต้องได้ฉีดยาอีหยังมากมาย แล้วก็สามารถบริโภคได้เลยแล้วก็วัดเนี่ย ก็มีผักพระสงฆ์ก็สุขภาพดี ได้กินของที่ปลอดสารพิษซึ่งผักที่เฮาปลูกภายในวัดนี่ปุ๊บเนี่ยปลูกได้ซุหม่อง นะฮะปลูกได้ซุหม่องเฮารณรงค์คือบ่ต้องปลูกในกระถางเป็นหยังบ่ต้องปลูกในกระถางเพราะว่า มันจะต้องดูแลอีกหลายหลายพอสมควร นะฮะ คือถ้าเฮาบ่มีการรดน้ำมันก็สิตายนะครับ แล้วยกตัวอย่างที่เฮาได้เห็นได้ชัดก็คืออย่างเช่นพริกเนี่ย คือสิเฮา ฉันตำบักหุ่งแล้วเฮาเอาน้ำตำบักหุ่งมาเทใส่ต้นไม้มันเป็นปุ๋ยอย่างดี แล้วพริกเขาก็จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอันนี้เฮาบ่ต้องรดมันเราบ่ต้องใส่ปุ๋ยเขาจะขึ้นของเขาเองอันนี้กินได้ตลอดทั้งปีเลย <laughs> อายุยืนนะครับ ตะไคร้นี่เฮาจะใส่พื้นที่ ปลูกใส่ก็ได้ขอให้เขาได้รับแสงแดดนะครับ นะซึ่งอยู่ในวัดนี่จะมีรอบโบสถ์และก็ล่าสุดคือรอบพระประธานนะครับอันนี้คือ เฮาปลูกให้โยมเป็นตัวอย่างวัดก็ได้ใช้ประโยชน์คือเฮ็ดน้ำปานะ แล้วก็โยมนะครับ ผู้ใดปลูกในบ้านเฮาให้กอละ 10 บาท คือบ่ต้องไปขอผู้อื่นนะครับ อันนี้คือตะไคร้มีประโยชน์ที่เห็นในวัดนะ พวกนี้เขาจะบ่ต้องดูแลอิหยังมากมายเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะหากินของเขาเองนะฮะ ยิ่งหน้าฝนนี่สบายเลย ว่าไงเป็นตัวอย่างให้โยมว่า <laughs> หน้าบ้านหมู่เจ้าสามารถปลูกแบบนี้ได้เลยจังซี่นะ นะครับ
บ่ได้ดูแลหลาย
บ่ต้องได้ดูแลหลายนะครับ เขาจะขึ้นของเขา มะเขือมันเนี่ย เขาขึ้นของเขาเอง แต่ก่อนเนี่ยต้องไปหาขอเด้อ อันนี้แต่ก่อนปลูกในวัด บัดนี้เลยว่า เอ้ย โยมเอาไปปลูกของโยม โยมมาปลูก อันนี้เฮ็ด ก็เลยเฮ็ดเป็นฮั้วจังซี่แหละ แม่น แต่ก่อนนี่เฮาปลูกไว้ในวัดนี่ โยมบ่มี โยมไปกินในวัดตลอด เฮาขยายจากวัด ขยายจากวัดให้ปลูกหน้าบ้านได้ เฮาไปบิณฑบาต เฮาเห็นคนเนี่ยไปขอตะไคร้กัน เราเห็นคนไปซื้อตะไคร้อยู่นำร้านค้ามาใส่ต้มยำเนี่ย ก็แล้ว โอ๊ย วันศีลนะว่า ตะไคร้อยู่วัดมีหลายนะ เอาผู้ใดเอาไปปลูก ผู้ใดปลูกยังให้กอละ 10 บาท กอละ 10 บาท บ่กำหนดจำนวน แต่ว่าให้ปลูกในบ้าน หน้าบ้าน อันนี้คืออยู่วัดเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ สาหร่าย สาหร่ายแดงนะครับ ซึ่งเฮาเฮ็ดเอานะครับ เป็นปุ๋ยที่เขาเฮ็ดนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นพืชมีดอก กินดอกกับกินหมากเนี่ย สิได้ผลดีนะครับ แต่ถ้าเฮาหดดอกปุ๊บนี่ มันสิงามนะครับ แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดเพื่อหดต้นไม้ ต้นไทร เพื่อให้มันเป็นฮ่ม เฮาจะเน้นเป็นปุ๋ยธรรมชาติ จะบ่ได้ซื้อปุ๋ยเคมีใส่ เฮาเฮ็ดไว้ครับ ในส่วนของวัดเฮาที่เฮ็ดผักสวนครัวในวัดให้เป็นตัวอย่าง แล้วเฮารณรงค์ให้โยมได้เฮ็ด ในหมู่บ้านขุนด่านนี่เฮ็ดเกือบ 100% แล้วก็บ้านอื่นที่เฮาไปรณรงค์ที่โยมรู้จักเฮ็ดตาม ก็คือบ้านดงนะฮะ อันนี้ก็เฮ็ดนะ หลายครัวเรือน ซึ่งเขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่แล้ว เฮาไปสนับสนุน แล้วก็บ้านหนองแต้ เฮาก็ไปสนับสนุน เขาเจ้าเฮ็ดกิน แล้วก็บ้านหนองผือ บ้านห้วยทราย อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดสำหรับโยม แต่ละส่วนวัดเฮารณรงค์ที่ให้เฮ็ดนะฮะ ให้เฮ็ดเป็นตัวอย่าง แล้วก็เฮ็ดตาม ที่เห็นผลก็คือวัดบ้านยางคำ บ้านหนองแต้นะ อันนี้คือเขาเจ้าเปลี่ยนจากต้นไม้ที่ประดับ ให้เป็นผักที่กินได้นะฮะ บริโภคได้ ขายได้ เพราะเขาเจ้าพื้นดี ดินดีนะ บ้านหนองแต้เป็นดินดี อุดมสมบูรณ์ เขาเจ้าก็เฮ็ดนะ เป็นโซนข้างหลังวัดนะฮะ แล้วก็วัดโนนทัน ก็คือเฮ็ดข้างโบสถ์คือกันนะ วัดโนนทันก็บ่มีเนื้อที่หลาย เขาเจ้าเฮ็ดข้างโบสถ์คือกัน ก็คือปลูก อันนี้คือสิ่งที่เฮาขยายผล แล้วก็เฮาก็ไปติดตามไปเบิ่ง เขาเจ้าก็เฮ็ดตามศักยภาพของเขาเจ้า ก็เลยไป แต่ว่าสิ่งสำคัญคือบอกเขาเจ้าว่า ให้ปลูกลงดิน อย่าให้เฮ็ดไม้กระถาง เพราะว่ามันจะต้องดูแลยากนะฮะ ถ้าบ่รดน้ำมันคือมันตาย ปลูกลงดินเอาเท่าที่มี เอาเท่าที่ได้นะฮะ เพราะว่าบางวัดเขาเจ้าก็ว่าบ่มีเวลาเบิ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องไปเบิ่งมันมากมายนะฮะ เฮาแค่เอาปลูกลงดิน อันนี้คือสิ่งที่เฮาขยายผลไปแต่ละวัด ถ้าโครงการจั่งซี้ ถ้าไปถึงระดับชุมชนนี่ก็จะดีนะครับ จะดี แต่ที่ผ่านมาเนี่ยที่เห็นเนาะ ที่เขาร่วมโครงการเมื่อมันปุ๊บเนี่ยคือให้วัดแล้วไปขยายให้โยมนะฮะ คือเอาวัดเป็นตัวสื่อกลางผ่านไปถึงโยม คือถ้าบ้านใดปลูกผักสวนครัวนะฮะ หนึ่ง บ่ต้องกังวลว่าเฮาสิขาดผักนะบริโภค บ่ต้องกังวลว่าเฮาสิขาดอาหารนะฮะที่จะมาประกอบอาหาร จักสิไปซื้อผักอยู่ไสมากิน เพราะว่าผักแล้วมีประโยชน์ แต่ปุ๊บถ้าเฮาปลูกแล้วปุ๊บเนี่ย แต่ว่าความมั่นคงทางเศรษฐกิจทางชุมชนนี่ปุ๊บเนี่ย มันได้เต็มที่อยู่แล้วเฮาเบิ่งว่าความมั่นคงทางอาหาร สิ่งที่เฮาจะบริโภคได้แต่ละมื้อปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์แบบนี้ถ้าบ้านใดมีผักสวนครัวปลูก